ญาญ่า อุรัสยา โชว์สปิริตวิ่งกลางสายฝน กับบางกอกแอร์เวย์สบูติกซีรีส์พังงาฮาฟมาราธอน 2022 บอกครั้งนี้ทำเวลาได้ไม่ดีเท่ารอบก่อน เผยเตรียมตัวมาไม่ดี ใช้วิธีมองเด็กๆที่วิ่งนำไป แล้วฮึดสู้ว่าตนก็ต้องทำได้ พร้อมกับการันตีตอนจบของละครคือเธอ ว่า happy ending แน่นอน พร้อมยอมรับว่าถ่ายเอาไว้หลายแบบ แต่ไม่รู้ว่าพี่แอนจะเลือกแบบที่เข้มข้นขนาดไหนมา on air เข้าใจตอนถ่ายทำช่วงแรกๆ ที่พี่แอนเรียกเข้าห้องเย็นบ่อย ยิ้มรับพี่แอนดุ แต่เป็นการดุเพื่อให้เราพัฒนาตัวเอง โอดเป็นเรื่องที่ยากแต่ชอบละครเรื่องนี้มาก เพราะเป็นแนวโรแมนติก ซึ่งตนก็มีความโรแมนติกลึกๆในหัวใจค่ะ นอกจากนี้ยังได้ให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมแล้วหากณเดชน์คุกเข่าขอแต่งงาน ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกดดัน แต่ณเดชน์รู้อยู่แล้วว่าการแต่งงานคือความฝันในชีวิตของตน ตั้งใจให้เป็นสเต็ปต่อไปของชีวิตคู่ คู่ตนเป็นคู่ชิวๆไม่รีบร้อน หากถึงเวลาเมื่อไหร่ก็คงเมื่อนั้น แต่คงต้องรอให้ผ่านงานแต่งของเพื่อนสนิท อย่างหมากคิมไปก่อน ไม่ลุ้นว่าในวันนั้นจะโดนขอแต่งงาน เพราะคาดว่าน่าจะวุ่น มีหน้าที่หลายอย่างต้องทำ ที่ผ่านมาพยายามรับดอกไม้ แต่ไม่เคยได้ จะเป็นคิมที่จะได้ตลอด ประกาศลั่นในงานแต่งงานหมากคิม ตนจะต้องเป็นคนรับช่อดอกไม้ให้ได้ หากใครแย่งโดนตนผลักแน่นอนค่ะ